คุณณัฐนพนะฮะเมื่อวานหินกองที่หินกองเนี่ยนะครับฝนตกหนักลมแรงเสาไฟฟ้าหักเลยนะฮะต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าช่างอินเทอร์เน็ตที่ยอมอดหลับอดนอนทำงานให้เสร็จเกือบเช้า
ครับ อืม โอ้โห อื
คือเรื่องของเสาไฟหักเนี่ยพี่โต้งพอมันเกิดจากภัยพิบัติเนี่ย
ม ครับ
แล้วถ้าถามว่าความรับผิดแล้วใครต้องรับ
ก็เจ้าของเสา เจ้าของเสาแต่โดยลักษณะแล้วเนี่ย
เจ้าของคือใคร
ก็ต้องดูว่าเสานั้นเป็นเสาของใครเพราะว่าบางครั้ง
มีไหมที่เอกชนเป็นเจ้าของ
น้อยมากนะน้อยมากเพราะถ้าเกิดได้สิทธิ์แล้วเอกชนไปเป็นเจ้าของเนี่ยเอกชนจะต้องเข้าไปดูแลด้วยนะความหมายของการดูแลคือ
ครับ
ดูแลความแข็งแรงดูแล ส่วนที่มันอาจจะเกิดภยันอันตรายผมกำลังจะเปรียบเทียบว่าหน้าฝนอย่างเนี้ยนอกจากเสาไฟเนี่ยป้ายโฆษณาก็สำคัญยอด
ฮะ ใช่
สำหรับป้ายโฆษณาเนี่ยรัฐไม่ค่อยน้อยมากที่รัฐจะเป็นเจ้าของ
มีประเด็นอยู่มีประเด็นถ้าสมมุติลมแรง
ครับ
โฟลมเขาโชกแรงเลยนะ
ครับ
ป้ายโฆษณาหน้าบ้านสมมุติว่าบ้านผมทำร้านป้าย
อ่า
ป้ายมันร่วงลงมาไม่ใช่ความผิดผมลมมันแรง แล้วไปทับกับรถ
ครับ
ของลูกค้าที่อยู่ข้างหน้าถามว่าลูกค้าเรียกกับใครฮะ
ลูกค้า ต้องถามว่าป้ายเนี่ยถึงแม้ว่ามันเกิดจากลม
อ๋อ
วันหนึ่งไม่มีลมเนี่ยมันก็ไม่ตก
ครับ
ปรากฏว่าวันนี้ลมแรงมากเลยฝนก็ตกมากเลยแต่ไอ้ป้ายเนี่ยต้องถามว่าเป็นของใครยอดป้ายมันก็ต้องเป็นของเราอยู่ดีวันยังค่ำเจ้าของคือใครมันหนีความรับผิดไม่ได้ถามว่าเอ๊ะ
ดูก่อนเจ้าของคือใคร
เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันตก
แต่เราไม่ได้ทำมา
ฝนมันตกอย่าลืมนะฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรง
ครับ ครับ
เราได้รับการป้องกันไหมสมมติว่าไอ้ป้ายเนี่ยสร้างมา50 ปีแล้วยอดมันควรจะต้องจัดการกับมันแล้วนะ
คุณมีการดูแลความปลอดภัยแค่ไหนใช่ไหมฮะ
ใช่สำคัญคือ
ติดตามดูคุณภาพตลอดหรือเปล่า
มันตรวจดูซิว่าไอ้เหล็กเนี่ยมันมีเป็นสนิมไหมไอ้ส่วนเขาเรียกว่าสายสลิงที่ตึงเอาไว้เนี่ยมันแข็งแรงไหมถ้าไม่แข็งแรงต้องเปลี่ยน
ครับ
ถ้าเปลี่ยนแล้วจัดการดูแล้วดูความแข็งแรงมั่นคงเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วมันยังเกิดไอ้เงี้ย ถ้าหากว่าเกิดการฟ้องร้องจริงๆนะแล้วเกิดความเสียหายจริงๆเนี่ยศาลก็จะดูว่าเฮ้ยเราเนี่ย ดำเนินการเต็มที่หรือยัง
แต่ปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ใช่
แต่ว่าถ้าจะเรียกมากเรียกน้อยก็ดูกันตรงนี้แหละ
ก็ดูตรงนี้แหละดูตรงนี้แหละ
ว่าคุณติดตามดูแลของคุณดีแค่ไหน
คุณจัดการแค่ไหนความปลอดภัยอ่ะ
ถ้าละเลยโอ้โหต่องแต่งต่องแต่งอยู่ทุกวัน <laughs> ถึงแม้ลมไม่เข้าก็จะล้มอยู่แล้วเนี่ย
อย่างเงี้ย
อันนี้โดนแน่
โหปฏิเสธยากเอางี้ดีกว่า
โดนหนัก นะ